อ Smile Thailand
FM ร้อยห้า Smile Thailand
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย กลับมาติดตามคนอ้วนอารมณ์เสียกันต่อนะคะ
ครับ
ขุนพิเรน เอ่อนอกจากสงครามการสู้รบตามแนวชายแดนแล้วเนี่ย เราก็ยังสิ้นสุดแหมจะบอกว่าสิ้นสุดไม่ได้เนาะเราก็ยังต้องต่อสู้กับสงครามทางเศรษฐกิจกำแพงภาษีทรัมป์เออ
การค้า อืม
ล่าสุดไทยเราถูกสหรัฐเก็บ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
ครับ อันแรกคุณลิลลี่ ต้องต้อง ขอบคุณทีมไทยแลนด์นะ
ค่ะ
ที่สามารถดึงได้จน ลงมาที่สิบเก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คุณผู้ฟัง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในในละแวก เอ่อ เอเชียนี่มีหลายประเทศที่ได้สิบเก้าเหมือนกันนะครับก็มีเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายนะคุณลิลลี่หมายถึงว่าเราไม่ได้เสียเปรียบ
เราก็ได้ เท่ากับกัมพูชา
ประเทศประเทศเพื่อนบ้านเรานะ
อืม
เอ่อ ง่ายๆครับคุณผู้ฟังฮะ ลาวเนี่ยเจอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมียนมา
ค่ะ
ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บรูไน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีมีประเทศไหนบ้าง อินโดนีเซีย นะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ มีไทยมีกัมพูชานะครับมี มาเลเซียนะครับส่วนสิงคโปร์นั้น เจอไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เป็นมาตรฐานเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ในเรื่องของการอัตราเก็บภาษีสงสิทธิ์หรือภาษีทางผ่านเวียดนามก็เจอไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษีของทรัมป์นี่ บ้านเราเนี่ยต้องอะไรไปแลกบ้างเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้
อ่า
นะครับ โดยเฉพาะในภาคการเกษตรคุณลิลลี่เอ้ย
ค่ะ
ผมก็อยากรู้ผมก็ถาม สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรถามไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรผมเหมือนกันว่าจะเจออะไรบ้าง
ได้คำตอบหรือยังคะ
ครับ เอ่อ ตอบไม่ไม่ชัดถ้อยชัดคำ
อ่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ให้คุณพิเรนฟัง
นะ
แล้วคุณผู้ฟังได้ฟังกันสิ่งที่ไทยยอมแลกสิบข้อหลักเพื่อภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อแรก ยกเว้นภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการ ไทยเสนอเปิดภาษีเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
สำหรับสินค้านำเข้าจากสหรัฐ หนึ่งหมื่น รายการจากทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายการ โดยส่วนใหญ่ ของที่ไทยไม่ได้ผลิตเองหรือผลิตไม่พอเช่น เครื่องมือแพทย์ ชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นสูง
ครับ
อาหารเฉพาะทาง สอง ลด มาตรการกีดกันทางเทคนิค ไทยจะยอมลดอุปสรรคด้านสุขอนามัยศุลกากร ขั้นตอนการรับรองสินค้าจากสหรัฐนะคะ เช่น อนุญาตให้สินค้าผ่านแดนก่อนแล้วค่อยตรวจสอบทีหลัง เพื่อเร่งกระบวนการลด ภาระต้นทุนให้ผู้ส่งออกสหรัฐ สาม จะเปิดทางให้สหรัฐเข้าลงทุนใน อี อี ซี และโครงสร้างพื้นฐาน ไทยเสนอบริการ Fast Track พร้อมสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ คือ Board of Investment แก่บริษัทอเมริกันใน สาม กลุ่มได้แก่ พลังงานสะอาด โลจิสติก นะคะ ไอ ซี อี สี่ สั่งซื้อพลังงานและอากาศยานจากบริษัทสหรัฐ นะ โดย เตรียมซื้อ แอล พี เอ็น จี จากบริษัทสหรัฐและเครื่องบินโบอิ้งรุ่นใหม่ ได้ยินข่าวว่าซื้อร้อยลำนะฮะ เข้ามาลด
ครับ
ดุลการค้าของไทยที่เกินดุลสหรัฐมาหลายปี ห้า ให้คำมั่นลดเกินดุลการค้ากับสหรัฐ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า ปีค่ะ นะคะ เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยเราเกินดุลอยู่
ครับ
หนึ่งแสน สองหมื่น ล้านต่อปีจะลด
หนึ่งล้านหนึ่งล้านคุณลิลลี่
เอ่อ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทต่อปี อืม จะให้เหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี เจ็ดสิบสาม นะคะ แล้วก็จะรับกติกา Rule of Origin นะคะ ไทยจะยินยอมใช้ระบบตรวจสอบถิ่นกำเนิดสินค้าที่ยืดหยุ่นน้อยลง เพื่อป้องกันสินค้าจีนที่อ้อมทางไทย เจ็ด จะลดบริการ
ครับ
ภาษีบริการดิจิทัลและข่าวจากสหรัฐไทยจะยกเว้นภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อให้
ครับ
กับบริษัทที่บริการดิจิทัลของสหรัฐเป็นเวลา สอง ปี แปด ขยายโควต้า อันนี้คุณพิเรนฟังดีๆ นำเข้าพืชเกษตรจากสหรัฐ โดยไทยจะยอมเพิ่มโควต้านำเข้าข้าวโพด ข้าวบาเล่ ถั่วเหลือง เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในไทยและตอบแทนข้อเรียกร้องจากภาคการเกษตรของอเมริกัน ข้อ เก้าการสินค้ายุทธศาสตร์บางรายการไม่ให้ถูกบีบ
ครับ
เปิดภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นะคะ แต่ยังคงภาษีกับสินค้าเช่น ข้าว น้ำตาล ผลไม้แปรรูป อุตสาหกรรมอาหารที่ไทยมีความสามารถในการแข่งขัน เพื่อปกป้องเกษตรกรและผู้ผลิตไทย และข้อสิบจะปฏิบัติตามเงื่อนไขสงบศึกกับกัมพูชาค่ะ อืม ฟังแล้วเป็นไงฮะ สิบข้อนะคะ ที่เราต้องแลกเพื่อลดภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม
ก็ ในส่วนของ ภาคการเกษตรคุณลิลี่
ค่ะ
นะครับ ทาง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร นะครับโดยท่านโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ คุณฉันทานนท์วรรณ เขจรนะครับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ก็ได้ บอกกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับก็เป็นเป็นจดหมายข่าวแจกให้กับ สื่อมวลชนนะครับ เราเรื่องของผลการเจรจาภาษีต่างประเทศต่างตอบแทนของไทยแล้วก็อเมริกานั้น กระทบตรงไหนบ้างนะครับ ก็สิ่งที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เสนอท่าทีแล้วก็ยึดมั่นในหลักการมาโดยตลอดก็คือในเรื่องของการปกป้องภาคการเกษตรอย่างถึงที่สุด ก็คือหนึ่งต้องเกิดผลกระทบน้อยที่สุดการเปิดตลาดใดๆต้องไม่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพด้านราคาแล้ว ผลผลิตของเกษตรของเกษตรกรในประเทศสองต้องมีมาตรการรองรับที่ชัดเจนนะครับสามต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของไทยทีนี้ คุณลิลี่ หลัก
ค่ะ
การพิจารณาการเปิดตลาดสินค้าเกษตรให้กับสหรัฐ ยึดอยู่สี่ข้อด้วยกัน
อืม
ก็คือเป็นสินค้าที่ไทยไม่ผลิตหรือผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศนะครับ เป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับกรอบความตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ที่ไทยเคยเจรจาไว้แล้วนี่ครับข้อที่สองข้อที่สามเป็นสินค้าที่ผู้ผู้ประกอบการไทยเรียกร้องให้นำเข้าเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อืม
ถั่วเหลือง ข้อที่สี่ที่เป็นหลักการเหมือนกันก็คือจะไม่เปิดการตลาด เปิดตลาดเสรีโดยทันทีนะครับเปิดตลาดให้กับอเมริกาโดยทันทีแต่ให้มีระยะ ในการทยอยเปิดตลาดสำหรับสินค้า บางรายการ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่า ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหัวหน้าคณะเจรจาก็คือท่านรองนายกวิชัยชุนหวชิระแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์ ผมเองก็ยังนี่อยู่ว่าไม่ตกลงเนี่ยมันเจออะไรมันเจออะไรบ้างมันไม่เป็นข้อเป็นข้อให้เราได้รู้ไง
อืม
แต่พอย้อนกลับไปที่ เอ่อ คุณวิชัยเคยให้สัมภาษณ์ ที่รายการของคุณสรยุทธ์ นะครับ เขาบอกว่า กรณีของข้าวโพด คุณวิชัยบอกว่าทุกวันนี้ข้าวโพดมี ที่เราใช้อยู่ประมาณสิบล้านตันผู้ประกอบการโรงงานผลิตอาหารสัตว์ระบุว่าสามารถเพิ่มกำลังการผลิตเป็นสิบสามล้านตันได้ก็คือข้าวโพดเจอแน่นอนเพราะเราผลิต แล้วก็ใช้หมดก็คือไม่พอแล้วเราต้องนำเข้าทิ้งเกษตรกร จะเดือดร้อนตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่าตัวของข้าวโพดเองคุณลิลี่ต้นทุนของอเมริกานั้นต่ำมาก นะครับในขณะที่ต้นทุนบ้านเรานี่แพงนะครับข้าวโพดมีปัญหาทุกปี เราผลิตไม่พอมีการนำเข้าแล้วสัดส่วนระหว่างบ้านเรากับ
เบาๆแม่
ต้นทุนบ้านเราน่ะสูงต้นทุนเมืองนอกน่ะต่ำ นะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ข้าวโพดเจอแน่นอนนะครับส่วนเนื้อหมูคุณวิชัยบอกว่าถ้าจะเปิดก็จะให้จำนวนน้อยมากยังไม่คุยตัวเลขกันจะจะแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ต้องมีการตรวจที่มาของหมูคือชัดๆคุณลิลี่
ค่ะ
บ้านเราเรื่องของเนื้อสัตว์นี่เราติดที่ไหนครับคุณผู้ฟังเราติดที่เรามีกฎหมายห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดง
อ่า
ในขณะที่อเมริกาเขาไม่ได้ห้าม
ค่ะ
นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะยื้อกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ส่วนของสินค้าบางประเภทอย่างเช่นปลานิลคุณวิชัยบอกว่ามาเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้คุณนำเข้ามามาเลย เพราะว่าอะไรคุณวิชัยมองว่าปลาอย่างปลานิลเนี่ยกรณีปลานิลเนี่ย บ้านเราเนี่ยต้นทุนต่ำกว่าอเมริกาอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา นะครับคือหลักการสำคัญของการเจรจาของคณะเจรจาของ ของทีมไทยแลนด์เราก็คือว่าถ้าจะมีสิ่งใดที่กระทบกับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนจะให้น้อยที่สุด
อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลิลี่เราก็ยังห่วงอยู่ดีนะล่ะ เราก็ยังอยากอยากให้มันชัดไง
ค่ะ
เอ่อข้าวโพดนี่รู้แน่ๆว่านำเข้ามาแน่ๆถูกไหมฮะ
อืม อืม
เอ่อวัวจะนำเข้ามาไหม
ค่ะ
วัวในประเทศเราตอนนี้นี่ไม่เป็นราคาอยู่แล้วนี่ถ้านำเข้ามาในกรอบของเอ่อเป็นกรอบของ เอ ที เอ นี่เราจะเจออะไรไหมอย่าลืมนะครับวันนี้นี่ ถึงไม่เจอวัวอเมริกาคุณลิลี่
ค่ะ
เราก็เจอวัว ทางซีกของ เอ่อ ออสเตรเลีย
อืม
นะครับก็มีการนำเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ดุลเรื่องพวกนี้นี่บางทีนี่ ตัวของ ข้าราชการตัวของฝ่ายรัฐนี่ต้องพูดให้มันชัดเหมือนกันต้องอธิบายให้พี่น้องประชาชนฟังเหมือนกันว่า เขาจะเสียอะไรและเขาจะได้อะไรโอกาสที่เขาจะเดินหน้าต่อนี่อยู่ตรงไหน นะครับถ้ามัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดไม่เคลียร์มันก็เป็นอย่างนี้ คุณลิลี่
อืม
มันก็จะเกิดเกิดปัญหาความ ไม่เข้าใจกันเอ่อเกิดปัญหาคลางแคลงใจกัน มันก็จะประมาณนี้แล้วที่สำคัญคุณลิลี่กระซิบบอกแบบแบบดังๆเลยอาทิตย์หน้านี่ผู้เลี้ยงสุกร
ค่ะ
ก็เตรียมเข้าบุกกระทรวงเกษตรเตรียมเข้าบุก รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มองว่าถ้าพูดไม่ชัดอย่างนี้เขาเขาก็มีโอกาสที่จะเจอในขณะเดียวกันผู้เลี้ยงเอ่อ ผู้เลี้ยงหมูก็จะเข้ามาผู้เลี้ยงวัวก็จะเข้ามา เอ่อพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูก ถั่วเหลืองที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พวกนี้ก็จะเข้ามาแต่รัฐเองก็ต้องจะชัดเจนว่าในเมื่อเราจะเปิดตรงนี้
ค่ะ
เราจะเราเสียอะไรพี่น้องเกษตรกรเราจะชดเชยเยียวยาเขาอย่างไรหรือเราจะยกระดับให้ให้เขาสามารถแข่งขันกับอเมริกาได้ถ้าแข่งไม่ได้ ก็ ทำเท่าที่เราสามารถสู้ได้สู้ได้ในตลาดของเรา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องให้ชัดเราจะส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรอย่างไรตรงนี้ฝาก ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝากดังๆเนี่ย เพราะว่าอาทิตย์หน้านี่ม็อบเข้ามาหลายม็อบแน่นอน
อืม
ชัวร์อันนี้ชัวร์นะครับเป็นข้อมูลที่ ค่อนข้างชัด ในซีกของกระทรวง เกษตรและสหกรณ์อาทิตย์ที่แล้วคุณลิลี่มีการโยกย้ายข้าราชการนะ
ค่ะ
มีการโยกย้ายข้าราชการตำแหน่งสำคัญสำคัญเป็นการ ทดแทนผู้เกษียณอายุราชการนะครับหลังจากสามสิบ กันยายนนี้นะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสายชื่อดรวิโรจน์ทรัพย์สมสุขนะครับแทน ท่านปลัดประยุทธ์นิสกุลนะครับหลังจากนั้นมีใครที่จะมีการ โยกย้ายกันบ้างนะครับในระนาบของผู้นักบริหารระดับสูงก็คือสมัยก่อนเราเรียกสี่สิบนะคุณลิลี่ค่อนข้างติดปากเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างอธิบดีหลายกรมที่ มีการเกษียณ อายุราชการใน วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับอธิบดีกรมการข้าวณัฐกิจของทิพย์เกษียณอายุราชการนะครับอธิบดีบัญชา ของกรมประมงก็เกษียณอายุราชการนะครับ วัน อังคารที่ผ่านมาก็ มี มติคณะรัฐมนตรี เรื่องของการแต่งตั้ง โยกย้ายที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะมัน สะท้านสะเทือนกระทรวงเกษตร มากน้อยเพียงเพียงใดแค่ไหนเนาะ คุณพิเรนช่วย วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์หน่อยเอาวันนี้ เวลามันน้อย
ค่ะ
ผมจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังว่าใครที่จะมาแทนแล้วกันนะครับ
อ่า
มีการแต่งตั้งมาหกรายชื่อด้วยกันนะครับคุณกฤษ โอตมะเวทินเป็นรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านกฤษอีกขึ้นจากผู้ตรวจราชการนะครับ หัวหน้าผู้ตรวจราชการทัศนีเหมือนแก้วนะครับจะไปเป็นรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผู้ตรวจราชการนฤมลสงวนวงศ์ก็จะขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีรองใหม่สามท่านนะครับ คุณอัญชลีสุวจิตตานนท์นะครับจาก รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะสไลด์ไปเป็นอธิบดีกรมหม่อนไหมนะครับ ผู้ตรวจนิรันดร์มูลธิดานะครับ จากผู้ตรวจราชการก็จะเป็น อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ผู้ตรวจอานนท์ นนทรีนะครับ จากผู้ตรวจราชการก็จะเป็นอธิบดีกรมการข้าวส่วนตำแหน่งหลักๆที่ยังไม่แต่งตั้ง เอ่อเข้ามาในรอบนี้ก็จะเป็น แทนอธิบดีกรมประมงแทนอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลเกษียณอายุราชการกรมประมงมีคุณบัญชาสุขแก้วเกษียณอายุราชการถ้าในลักษณะอย่างนี้คุณลิลลี่เอ่อก็จะเป็นการเอารองอธิบดีขึ้นมานะครับก็จะหลังจากเดือน ตุลานะครับก็จะมีการเปิดรับสมัครก็จะเป็นค่อนข้างที่แน่นอนอย่างอย่างกรมกรมประมงนี่เป็นกรมเทคนิคนะคุณลิลลี่
ค่ะ
กรมประมงนี่เป็นเป็นกรมเทคนิคเป็นกรมวิชาการ นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหม้อมานะครับก็คือมีความรู้เฉพาะด้านในเรื่องของประมงนะครับ เอ่อ โยกย้ายทีนี้ ยังไม่จบแค่นี้คุณลิลลี่
ค่ะ
ล่าสุดที่ผมเช็คมาเมื่อวานนี้ ยังมีอีกสองระลอกคุณลิลลี่
อืม
คราวนี้เล่นเอาผู้เล่นหลักในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ยัง ถือครองเก้าอี้อยู่นี่ โอ้ฟิตคุณลิลลี่ฟิตฟิตเปี้ยเลยรัฐมนตรีไปไหนติดสอยห้อยตามไปตรงนั้นตอนนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่รัฐมนตรีเกษตรลงพื้นที่นะครับเราก็จะเห็นอธิบดีกรมต่างๆนั่นแหละ ภาพก็พูดแบบสวยๆพูดแบบดูดูดูดีหน่อยก็คือ ทำงานแบบบูรณาการ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ล้อเลียนกันนั่นแหละว่า ติดตามนายนะครับ รัฐมนตรี เป็นคนหนุ่มนะ และขยันคุณลิลลี่
อืม
เป็นคนหนุ่มและขยันในขณะที่อธิบดีต่างๆของคุณพิเรนนี่อายุก็สูงวัยนะหลายท่านนะ
ค่ะ
ก็ติดสอยไม่ตามคุณอรรถกรนี่ยังยังเฟี้ยวเลยเป็นคนที่ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็เป็นขวัญใจพี่น้องเกษตรกร คุณลิลลี่คุณดูดารานะ คุณดูอินฟูดังๆคุณดูดาราเวลาท่านอรรถกรลงพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
พี่ป้าน้าอาถ่ายรูป เข้าแถวถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอกอดโอ้โหพอกันเลยคุณลิลลี่บอลกับดาราเลยได้รับความนิยมอย่างสูงมากแล้วก็
พอๆกับดาราเลย อ่ะ ค่ะ
ท่านอรรถกรไปไหนมาไหนนี่ ไม่ได้ไปเปล่านะลักษณะของการเมืองที่ถ้าไปสัญญงสัญญาไปเจอ ไปเจอ เอ่อเคสต่างๆนี่ก็ มองหาอธิบดีแล้วก็สั่งการณตรงนั้นเลยให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นนี่รูปแบบการทำงานเอ่อ
อืม
เสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่นี่โอ้ขยันขยัน
ค่ะอ่ะ
รัฐมนตรีขุนพิเรนทร์รอบนี้ขยัน
อ่ะทิ้งท้ายที่เอ่อกรมที่ดินกันหน่อยนะคะสรุปแล้วอธิบดีกรมที่ดินก็ขอย้ายตัวเองนะคะออกจากตำแหน่งเพราะว่ารู้ว่าโชคชะตาตัวเองแล้วก็
ครับ
เขากระโดงเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยคุณภูมิธรรมนะ ก็จัดการเรียบร้อยนะบอกว่า
ครับ
เมื่อมีคำสั่งของศาลออกมาแบบนี้ก็ต้องปฏิบัติตามก็ให้มีการเพิกถอนนะคะพื้นที่เขากระโดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มกันตั้งแต่เอ่อ เมื่อวานนี้เลยนะคะส่วนที่บอกว่าตามล้างตามเช็ดเพราะภูมิใจพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า คุณภูมิธรรมบอก
ครับ
ไม่เลยเลยที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกกดดันจากสื่อด้วยซ้ำที่ถามเขาตลอดว่าจะจัดการที่ดินเขากระโดงยังไงนะคะก็จัดการเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในกระทรวงมหาดไทยก็เหมือนที่คุณพิเรนบอกช่วงนี้ก็โยกย้ายกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะเออแล้วเดี๋ยวตามดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับ รายการ ลิลลี่รัชนีวรรณดวงแก้วและขุนพิเรนจากเรื่องเล่าข่าวเกษตรลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนอ้วนอารมณ์